สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะคุณครูน้ำฝนจะมา แนะนำนะคะ หรือว่ามาบอกต่อเนาะเกี่ยวกับวิธีการขอสลิปเงินเดือนนะคะของสำนักงานเขตของเรานะคะ แต่ว่าอันนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าจะเป็นสลิปเงินเดือนออนไลน์นะคะ โดยที่ว่า บางที่นะคะ ถ้าเราไปทำธุรกรรมเกี่ยวกับการเงินเนี่ยเขาอาจจะขอสมุดอาจจะขอหนังสือรับรองเงินเดือนนะคะ หรือว่าอาจจะขอสลิปเงินเดือนของเรานะคะ ซึ่งทำไมถึงใช้สลิปเงินเดือนออนไลน์ เพราะว่าประหยัดในการใช้ทรัพยากรกระดาษนะคะ เราจะใช้ในการปริ้นนะคะ แต่ว่ามีอยู่สองกรณีก็คือ ถ้าสมมติว่าเราต้องการใช้หนังสือรับรองเงินเดือนนะคะ ทุกคนต้องไปที่ฝ่ายธุรการโรงเรียนนะคะ แล้วก็แจ้งทางธุรการโรงเรียนว่าเราต้องการจะใช้หนังสือรับรองเงินเดือนนะคะ ธุรการก็จะให้เราเขียนคำร้องนะคะ ขอใบรับรองเงินเดือนนะคะ ถ้าเป็นโรงเรียนคุณครูน้ำฝนก็จะรอประมาณครึ่งวันนะคะ ถ้าท่านผู้อำนวยการอยู่ท่านก็จะเซ็นให้เซ็นรับรองให้ แล้วก็สามารถนำไปใช้ได้เลยนะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะจะมา จะมาบอกต่อนะคะ เกี่ยวกับการขอสลิปเงินเดือนนะคะ เดี๋ยวผ่าน Web Browser นะคะ สำนักงานเขตของของทุกคนเลยนะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นเลยให้ทุกคนเตรียม เลขบัตร เลขบัญชีของเรานะคะสิบสามหลักที่มีการ โอนเงินนะคะ เงินเดือนเราเข้าตลอดคือบัญชีไหนก็ให้เตรียมไว้นะคะ แล้วก็ ง่ายๆเลยรอบนี้เราจะเข้าผ่านโทรศัพท์มือถือนะคะ ผ่านเว็บเบราว์เซอร์ไม่ว่าจะเป็น Google Google Chrome หรือว่าเว็บเบราว์เซอร์อื่นๆนะคะะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการพร้อมกันเลยค่ะ ให้เรากด Google ขึ้นมานะคะ ให้เราเปิด Google ขึ้นมา แล้วก็ แต่ทุกคนคะลืมบอกไปว่าอันนี้ตัวอย่างของคุณคุณน้ำฝนนะคะ จะเป็นสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขตหนึ่งนะคะ สำหรับเขตอื่นๆก็อาจจะมีอะไรที่รายละเอียดที่แตกต่างกันนะคะ แต่ว่าวิธีการวิธีการหาก็จะคล้ายๆกันนะคะทุกคน อันนี้เราสามารถพิมพ์ keyword เข้าไปได้เลยนะคะ ปริ้นสลิป เงินเดือนนะคะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ เงินเดือน แล้วก็ใส่เขตของเราเลยค่ะ สพป ชัยภูมิ เขตหนึ่งนะคะ ปึ๊บ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ ก็ถ้าเป็นเขตหนึ่งก็จะเป็นแบบแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราคลิกเข้าไปเลยค่ะ ระบบพิมพ์สลิปเงินเดือนออนไลน์นะคะ นี่นะคะเขาก็จะมีหน้าต่างแบบนี้นะคะ เขาก็จะบอกว่าระบบพิมพ์สลิปเงินเดือนออนไลน์นะคะ เราก็จะให้เลือกประเภทบุคลากรนะคะ ก็จะมีข้าราชการครูและลูกจ้างประจำนะคะ อีกอันนึงก็จะเป็น ลูกจ้างชั่วคราวเราก็เลือกอันแรกเลยนะคะ ต่อมาเขาจะให้เรากรอกหมายเลขประจำตัวประชาชนหรือบัญชีธนาคารนะคะ สาม ให้เราเลือกรายการบัญชีประจำเดือนเดือนที่เราต้องการจะขอสลิปเงินเดือนนะคะ นี่ ข้อจำกัดของเขาก็คือจะเป็นจะขอได้หนึ่งครั้งต่อหนึ่งเดือนนะคะ คือเราจะไม่สามารถขอได้หลายๆอันเหมือน statement นะคะ อ่ะ เดี๋ยวคุณครูน้ำฝนขออนุญาตใส่เลขบัญชีนะคะ ปึ๊บ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ ทุกคนค่ะ ข้อจำกัดของเขาก็คือ อ่า เลขบัญชีเนี่ยเขาจะมีขีดใช่ไหมคะ ขีดระหว่างตัวเลข ทุกคนอย่าลืมนะคะ อย่าลืมใส่ขีด คุณครูน้ำฝนลองมาแล้วนะคะ หลายวิธีมากเลย แต่ว่าใส่ขีดไม่ถูกต้องนะคะ คือมั่นใจมากว่าตัวเองจะเข้าได้เนาะ แต่ว่าเข้าไม่ได้นะคะ ถ้าใส่ขีดผิดก็คือชีวิตเปลี่ยนนะคะ ทุกคน ต้องดูดีๆนะคะ หลังจากนั้นให้เราเลือกเดือนที่เราต้องการจะขอนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ทุกคนกดตกลงเลยค่ะ ปึ้งนะคะ เขาก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ค่ะ จะบอกว่ามีรายการโอนเงินเข้าบัญชีเลขที่ตืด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 ในเดือนกันยานะคะ ตามที่เราเลือกเลย หลังจากนั้นทุกคนเห็นเครื่องปริ้นไหมคะ เครื่องปริ้นคลิกเลยค่ะ ปึ๊บ ฟืบ ถ้าสมมติว่าเป็นโน้ตบุ๊กหรือว่า พี ซี เราก็จะสามารถปริ้นได้เลยนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นแบบนี้เราก็กดบันทึกในเครื่องเราไว้ก่อนนะคะ แต่ว่าอันนี้เดี๋ยวคุณครูน้ำฝนจะแคปไปปึ๊บ แคปหน้าจอไว้นะคะ ปึ๊บ นี่นะคะ ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยนะคะ ไม่ต้องเสียเวลาในการไป ไม่ต้องเสียเวลาเลย เวลาที่เราจะกังวลนะคะ คุณครูน้ำฝนก็เป็นคนหนึ่งที่กังวลมาก ไม่รู้ว่าจะทำยังไง เพราะว่าตัวเองเคยเข้าไปแล้ว แต่ว่าเข้าผิด ก็กังวลสุดๆไปเลย ไม่รู้ว่าจะไปหาหนทางไหนนะคะ แต่ว่าถ้าทุกคนอยากได้เป็นเอกสาร เหมือนที่คุณครูน้ำฝนเคยกล่าวไว้ข้างต้น ถ้าเป็นเอกสารต้องไปขอที่ธุรการโรงเรียนนะคะ ทุกคนไม่ได้ยากเลยนะคะ ค่ะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้คุณครูน้ำฝนด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ